สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ นำพระสมเด็จ เกศทะลุซุ้มมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม นี่ครับความสวยสดงดงาม เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับผม ความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับความสวย สวยนะครับผม เหมือนของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับผมนี่ครับ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ ความสวยสดงดงามนะครับผม สวยนะครับผมดูครับผม เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับผม นี่ครับทะลุขึ้นมาตรงซุ้มเลยนะครับผม นำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชม ครับนี่ครับ ผมจะพลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่ครับ เป็นหลังยันห้านะครับผมนี่ครับความสวยสดงดงาม เป็นหลังยันห้านะครับผม ความสวยงามนะครับผม ของพระสมเด็จตรงนี้นะครับผม นี่ครับเนื้อจะสวยเลยนะครับผม นี่ครับเนื้อ นุ่มๆนะครับผม ดูแล้ว นี่ครับความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผม เนื้อสวยนะครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงาม ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมดูด้านหลังนะครับ เป็นหลังยันห้านะครับผม ครับนี่ครับยันห้านะครับผม นี่ครับความสวยงามนะครับผม นี่ครับดูพิมพ์นะครับผมสวยนะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นเกียรติทะลุซุ้มนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมนี่ครับ ความงามนะครับผม ของพระสมเด็จตรงนี้นะครับผม นี่ครับ สวยนะครับผมเนื้อก็สวยนะครับผม น่าจะใช่ของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับผม นี่ครับไม่มั่นใจนะครับผม นี่ครับความสวยเนื้อนะครับผมสวยมากเลยนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับผม นำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับผม สวยนะครับผม นี่ครับ เป็นหลังยันห้านะครับผม ความสวยงามนะครับผมนี่ครับ นี่ครับความสวยสดงดงาม ก็สวยนะครับผมเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับผม นี่ครับ แกะแม่พิมพ์ได้สวยมากนะครับผมครับเนื้อก็สวยนะครับ ครับ มีโอกาสก็เลยนำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ความสวยงาม สวยนะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชม ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังสมหวังนะครับผม ครับศรัทธานะครับผม อยู่ที่ใจของคนนะครับผมพระนะครับผม ครับถ้าเราศรัทธาก็จะดีทุกอย่างนะครับผม ครับ เราเขียนแล้วก็เราก็ต้องไปทำความดีอะไรทำนองนี้นะครับผม ครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ